ดีครับ
ค่ะ ในช่วงนี้ท้ายตลาดแล้วนะคะ ยังยืน
ครับก็ก็เซ็ตก็บดได้ตามเป้าหมาย
ค่ะ
ประมาณ ยี่สิบ จุดนะฮะ ก็ก็คงประมาณนั้นนะครับ แต่พรุ่งนี้เซ็ตจะต้องขึ้นต่ออีกหนึ่งวันหนึ่งที่ไปทดสอบ หนึ่งพันสี่ร้อยแปด นะครับ
ค่ะ
ไปปิดกลับให้มิดอาจจะขึ้นไป หนึ่งพันสี่ร้อยสิบนะฮะ
อือฮึ
จากตรงนี้ก็คงอีก สิบสอง จุดนะฮะ บวกการ เอ็กซ์ ดี ของปตท.กับท็อปอีกสัก สาม จุดนะฮะ
สามจุดลงใช่ไหมคะ
สามจุดก็ต้องการเซตบวกประมาณสัก สิบสาม จุด
สิบสามจุด
พรุ่งนี้ตอนเช้านะฮะก็ต้องมาหาตัวที่จะเข้ามาทำเซตนะฮะก็น่าจะเป็นที่เห็นนะครับ
อืม ค่ะ
ปูนใหญ่นะฮะ ปูนใหญ่เนี่ยได้ขึ้นแนวต้านอยู่ที่ ห้าร้อยสิบ นะฮะ
ห้าร้อยสิบ
แล้วก็ปรับฐานมาสามวันนะฮะก็น่าจะได้นะฮะ
ตอนนี้ห้าร้อยถ้วนนะคะ
พี ที ทีจี
อืม
ซี นะฮะอันนี้ปรับฐานมาเจ็ดวันละนะครับ
ค่ะ พี ที ทีจี
ก็มีแนวต้าน ห้าสิบแปด นะฮะ ก็ก็พอได้นะครับ
ห้าแปด ตอนนี้เท่าไหร่คะ จี ซี
ห้าห้า ห้าสิบ
ห้าห้าห้าสิบ บวกอีกสามบาทนะคะ
เออก็ได้นะ ก็พอช่วยได้ พอช่วยเซตให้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 ไปให้ไปทดสอบตรงนั้นได้นะฮะ
จีซีสองตัว พันสี่ร้อย เท่าไหร่
พันสี่ร้อยสิบ อ่ะนะฮะ
พันสี่ร้อยสิบ
พรุ่งนี้ต้องเห็นนะฮะ ดาวไปสองวันใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็เนี่ยวันนี้วันหนึ่งละ พรุ่งนี้ก็อีกวันหนึ่งนะฮะ
อืม
ก็ให้ดูถ้าพรุ่งนี้การเปิดโดดนะ พรุ่งนี้ตลาดไม่ควรเปิดโดดนะฮะ ถ้าเปิดโดดก็ต้องเป็นให้ให้ให้ทยอยขายนะฮะ
ทยอยขาย
ทยอยขายก็ต้องดูเป็นรายตัวนะครับ
อืม
หุ้นใหญ่ที่น่าสนใจก็จะมีมีแบงก์ก็จะมี บี บี แอล กับ KBank นะฮะ
บี บี แอล กับ KBank นะคะ
อ่าที่ที่ยังห่างแนวต้านนิดนึงนะครับ ส่วนหุ้นเล็กนะฮะ
หุ้นใหญ่ บี บี แอล KBank
อ่าหุ้นเล็กที่แนะนำไปสองวันก่อนนะฮะ ออปชั่นนะฮะ
อืม
แนะนำมาจาก สิบสองบาทห้าสิบ นะฮะ
ค่ะ
ออปชั่นนะครับ แนวต้านจะอยู่ที่อ่าสิบสี่บาทกับ สิบห้าบาทห้าสิบ นะฮะ
สิบสี่บาทกับสิบห้าบาทห้าสิบ
อ่าแนวโน้มยังขึ้นอยู่นะครับ ยังเป็นแนวโน้มขึ้นอยู่นะฮะ วอลุ่มยังเข้าอยู่นะฮะ ไอซ์ไซเป็นบูลลิชอยู่นะฮะ
อืม
ยังขึ้นต่ออยู่นะครับ
Auction
ประมาณ สิบสี่บาท สิบสี่บาทกับ สิบห้าบาทห้าสิบ บริเวณนั้นเป็นเป็นบริเวณขายนะฮะ ออปชั่นนะครับ
ค่ะ
แนะนำมาตั้งแต่วันที่วันที่สิบ สิบ สิบสองบาทนะฮะแนะนำมาสี่วันแล้วนะฮะ
ค่ะ
เรื่องอะไรไม่ต้องไปรู้นะฮะ
อืม
รู้ว่ามันขึ้นอยู่นะฮะ อันนี้ตัวเล็กนะฮะ ส่วน เอ เจ ดี ก็พักตัวตามที่เราบอกนะครับ
ค่ะ
ก็ตามนี้นะฮะ ใครมีหุ้นอยู่ก็ดูเป็นรายตัวไปนะฮะ ส่วน ที เฟก นะฮะ ที เฟก แนวรับใกล้สุด เก้าศูนย์หนึ่ง นะฮะ
ตอนนี้ เก้าศูนย์สาม นะคะ
อ่า ใช่ แนวรับก็คือ เก้าศูนย์หนึ่งจุดหนึ่ง นะฮะ ดูแนวรับใกล้สุดนะครับ
เก้าศูนย์หนึ่ง
วันนี้คงไม่หลุดนะครับ
ค่ะ
พรุ่งนี้ก็ แนวต้านจะอยู่ที่ เก้าหนึ่งห้าจุดเจ็ด
เก้าหนึ่งห้าจุดเจ็ด
เก้าหนึ่งห้าจุดเจ็ดนะครับประมาณนั้นนะฮะ ก็อีกสิบสองจุด
สิบสองจุด
นะครับ เช้าถ้าเปิดมาโดดแล้วก็ใครลองมาก็ปิดก่อนนะฮะ
อ๋อ โอเค
แต่เราเรากำลังดูว่าตลาดมันจะทำท่าถ้าปรับฐานหรือเปล่านะฮะ
พรุ่งนี้นะคะ
ใช่
อืม
ที่พูดเมื่อตอนกลางวันนะฮะว่ามันสามารถทำได้สองท่าคือ
ค่ะ
ขึ้นไปแล้วก็ปรับ ขึ้นไปจบพวกนี้แล้วก็ปรับฐานสักอาทิตย์หนึ่งนะฮะ
ถอยหน่อย
หลังจากนั้นก็ขึ้นต่อยาวเลยพันห้า
ค่ะ
พันห้าร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยค่อยว่าไปนะฮะ
อืม
หรือว่าลากขึ้นไปตรงนี้พันพันสี่ร้อยสี่สิบอะไรเงี้ยนะ
พันสี่ร้อยสี่สิบ
อันนี้อันนี้ก็จะไม่ยาว
อืม
นะครับ ก็ต้องตามดูไปละกันนะฮะตอนนี้เท่าที่ดู ตลาดก็เริ่ม เริ่มเข้ามาเล่นหลายๆกลุ่มแล้วนะครับเริ่มมีความเชื่อมั่นนะครับในนโยบายของ
ค่ะ
ของรัฐบาลนะครับ เรื่องของการปล่อยสินเชื่อให้กับ เอส เอ็ม อี หนึ่งแสนล้านเนี่ยอันนี้แบงค์ได้เต็มๆเลยนะ
อืม
ก็ กำไรแบงค์ก็จะดูดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นหุ้นแบงค์ก็จะพอขึ้นได้นะครับ
ค่ะ
นโยบายต่างๆที่ตามมาก็จะมีเรื่องของยังไม่ออกมานะครับเรื่องภาษีการโอน การโอนคอนโดการโอนบ้านพวกนี้นะฮะอันนี้ก็จะจะเอ่อ
ภาษีการโอนคอนโดค่ะค่ะ
ออกก็พอดีราคารับพอดีมั้งนะฮะ
ราคาวิ่งมาก่อนนะ
เราวิ่งมาก่อนนะฮะ
ของ property
เนี่ยก็มีสองอย่างว่าออกกับไม่ออกนะฮะ
ค่ะ
แต่คิดว่าต้องใช้ทุกมาตรการนะ
ค่ะ
มาตรการในช่วงสามเดือนเนี่ยเพื่อให้ ให้รถมันหลุดออกจากหล่มก่อนนะครับ
อืม
แล้วก็ ให้ให้มันเดินหน้าได้นะครับ
ค่ะ
นะก็ก็ต้อง ช่วยๆกันนะครับ ใครอยากให้หุ้นลงไป short ไว้ไปพูดอะไรไว้ก็รอนิดนึงนะฮะ รอนิดนึงเดี๋ยวก็คงให้โอกาสให้คุณไปปิด position นะครับ
ค่ะ
ในสัปดาห์หน้าเลยทำนองนี้
อ๋อ ค่ะ ทั้งตัว option ทั้งตัว derivative แล้วก็ตัว future
ใช่ใช่มันยังเป็น
ค่ะ
long ฮะมันเป็น long
ช่วงนี้เป็น long
ช่วงนี้เป็น long อยู่นะฮะ
ค่ะ
เป็น long ผมคิดว่าเป็น long ช่วงช่วงที่แบบปลายปลายอ่ะนะปลายปลายของ
ค่ะ
long นะฮะแต่วันนี้มีมีสัญญาณในเซ็ตเกิดขึ้นนะครับก็คือมันบอกแล้วว่าเซ็ตมีเทรนด์นะฮะ
อืม ค่ะ ค่ะ
อาร์ เอส ไอ ผ่านห้าสิบนะ Strength Index นะหรือใครดู เอ ดี เอ็กซ์ อะไรก็ได้ทั้งหมดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
สัญญาณอันนี้ซึมเศร้ามาประมาณสักเจ็ดวันแล้วนะฮะ
อ๋อ
แล้วก็ตอนเนี้ยบอกว่ามีเทรนด์ละนะฮะ
ค่ะ
เราก็จะเล่นสวนนะครับพอมันมีเทรนด์เมื่อไหร่นะฮะเรา let profit run แล้วเดี๋ยวเราก็รอขายนะฮะ
ค่ะ
ทำนองนั้นนะครับ
Profit
อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะฮะส่วนหุ้นเล็กตัวอื่นก็ไปหาหาดูนะครับ
อืม
ว่าจะเล่นตัวไหนนะฮะ เพราะว่ามันก็กระจายกันสุดท้ายมันก็กระจายกระจายกระจายขึ้นเกือบทุกตัว
ค่ะ
นะครับ
ก็มีวันนี้ตัว volume ที่มาแรงคือแจ๊สอยู่ข้างบนนะฮะ
แจ๊สนี่ผมผมให้มาตั้งแต่ห้าบาทนะฮะแล้วผมคิดว่าเจ็ดบาทนะ
ค่ะ
อ่าแล้วการขึ้นก็ยังมี volume อยู่นะครับเป็น
อืม
sideway up มี volume ไปเรื่อยๆแถวๆหกบาทหกบาทสิบห้าเนี่ยอาจจะมีอาจจะมีย่อนะครับอันนี้เพิ่งขึ้นขึ้นหนึ่งเองนะ
ค่ะ อืม
ขึ้นหนึ่งเนี่ยแล้วแนวต้านสำคัญมันก็จะอยู่แถวๆอ่าหกบาทยี่สิบห้าเดี๋ยวแถวๆนี้อาจจะมีการพักฐานลงมานะฮะ
หกบาทยี่สิบห้า อืม
พักลงมานี่ก็โดยหลักก็คือห้ามต่ำกว่านะครับ ห้าบาทห้าสิบนะฮะแค่นั้นเองถ้าไม่ต่ำกว่าอันนี้ยาวนะมีโอกาสขึ้นขึ้นต่อยาวๆนะครับ
ค่ะ แจ๊ส ตอนนี้ ห้าบาทแปดสิบ นะคะ
อ่าใช่ก็
อ๋อ
ใช่ใช่ห้าบาทแปดสิบแต่หลังจากขึ้นไปแล้วนะฮะ
โอ้ ห้าบาทเก้าเลย
ถ้าเกิดปรับฐานนะฮะถ้าเกิดปรับฐานที่อ่าก็เวลาอีกต้องสองเดือนใช่ไหมฮะคงไม่ได้รีบเท่าไหร่นะฮะแถว
อืม ค่ะ พฤศจิกา
แถวหกบาทสิบห้าหกบาทยี่สิบเนี่ยอาจจะมีการปรับฐานนะการปรับฐานอาจจะแถวหกบาทห้าบาทแปดสิบห้าบาทห้าสิบเราตามดูนะฮะตอนนี้ว่ายังขึ้นต่ออยู่แล้วกันอย่าไปคิดว่ามันลงนะฮะ
อืม อืม ค่ะ ตัวแจ๊สนะคะ
ยังถืออยู่นะครับ
อืม ค่ะ อ่า เซ็ตก็บวกที่ พันสามร้อยเก้าสิบหก
เซ็ตบวกก็ตามที่เราคาดบ้างประมาณสักสิบ
อืม
สิบเจ็ดจุด
ค่ะ
เจ็ดสิบแปดจุดเราคาดว่าสิบห้าถึงยี่สิบนะฮะ
อืม
ก็ถือว่าใช้ได้นะฮะ
สี่หมื่นห้า
แล้วพรุ่งนี้นะ
อือฮึ
เป็นมีโอกาสที่ตลาดจะเปิดโดดด้วยนะ
เปิดโดดปึ้งเลยนะคะ
พอรับข่าวค่อนข้างจะดีทั้งราคาน้ำมันทั้งดาวโจนส์ที่คืนนี้ขึ้นแรงอีกนะฮะเอาอีกนะฮะ
อืม คนที่ถือ position ถ้าพรุ่งนี้เปิดโดดก็ต้องปิดเลยหรือเปล่าคะ
อ๋อปิดฮะ
เปิดโดดปั้งปิดเลยนะ
ปิดไปก่อนแล้วก็ถ้าเราดูว่าถ้ามันเป็น doji
ค่ะ
แล้ว volume มากนะฮะพรุ่งนี้ volume ห้าหมื่นล้านเป็น doji อะไรเงี้ยอันนี้เราเราต้องออกก่อน
ค่ะ
นะครับเรายังไม่เห็นเราเราอย่าเพิ่งไปคาดมันนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
นะครับพรุ่งนี้มันอาจจะไม่เปิดโดดก็ได้
ค่ะ
อ่าถ้ามันไม่เปิดโดดแล้วมันขึ้นต่อได้อีกสิบจุดสิบจุดอะไรเงี้ยนะอันนี้ยาวนะฮะจากตัวนี้ไปก็
ค่ะ อ๋อ
future อาจจะไปถึงได้อีกสามสิบจุด
สามสิบ
ต้องตามดู ตามดู pattern ของตลาดที่เขาเล่นว่าเขาเล่น
ค่ะ
pattern ไหน
อืม
ตอนนี้อย่าเพิ่งมองลง
ค่ะ
เมื่อตลาดมันขึ้นแล้วให้ให้ให้เราพยายามมองขึ้นนะฮะอย่าอย่าไปอย่าไปฝืนกับข่าวเพราะว่าตลาดหุ้นทั้งโลกอ่ะทำ
ค่ะ
reversal เพราะเราวันนั้นอ่ะทั่วโลกเลยมันบอกว่าอเมริกาไม่ขึ้นดอกเบี้ยหรอกสบายใจละธันวานู่นกว่าจะขึ้นนะฮะเพราะเพราะนั้นสองสามเดือนเนี้ยไม่มีอะไรกลัวละก็จะเล่นนะนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สรุปว่าจะขึ้นนะฮะในขึ้นก็จะมีปรับฐานในทำนองเนี้ย
อ๋อ ค่ะ อ่ะ ก็ใคร
ซึ่งก็จะตรงกับที่เราเราให้ไว้นะฮะว่าเราเรายืนยันว่ามันเป็น
ค่ะ
reversal การ reversal เนี่ยอย่างน้อยเซ็ตต้องขึ้นสองร้อยจุดนะฮะ
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่กระจอกหรอกนะฮะ
อืม ตอนนี้ก็ขึ้นมาเกือบร้อยจุดแล้วนะ จาก พันสามร้อย
ใช่ใช่แต่การจะไปอีกอีกร้อยจุดนะไม่ใช่ว่าไปทีเดียว
อ่า
ก็ก็อาจจะมีย่อห้าสิบ
ค่ะ
แล้วไปอีกร้อยห้าสิบ
ค่ะ
นะครับ
อ
ทำนองเนี้ยื
ม ค่ะ
อันนี้เป็นการคาดการณ์นะเพราะระบบของเราเนี่ยเราไม่ดูเป้าหมายเลย
ค่ะ
นะครับเราดู indicator
อืม
นะครับเราดูสัญญาณแล้วเราค่อยทำนะครับ
ดูเครื่องมือ อ่าสำหรับท่านที่ตาม
ใครมีหุ้นอยู่รอครับรอขายนะฮะใจเย็นเดี๋ยวขึ้นมาให้ขายทั้งหมดนะครับหุ้นบางตัวแนะนำนี่ก็ไม่ได้บอกว่าให้ซื้อนะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับดูแนวต้านให้อะไรที่แนะนำไปเดี๋ยวจะตามมา cover ให้นะครับ
อืม
ส่วนทองคำก็เมื่อหุ้นขึ้นทองคำก็เป็น sideway
อืม ไซด์เวย์นะ
นะครับ sideway เพื่อลงฮะ
ค่ะ
ลงก็แถวพันหนึ่งเลยทำนองนี้นะไม่ได้ลงอะไรมากมาย
พันหนึ่งร้อยนะคะ
ใช่ใช่มีสิทธิ์ลง
สำหรับทองคำ
ใช่
โอเค พันหนึ่งร้อย ก็ตลาดก็ตอนนี้ลุ้นในเรื่องข่าวเรื่องราวของตลาดหุ้นเป็นหลักเลยนะคะ ทั่วทั้งโลกเลยนะคะ
ถ้าในภาษาผมอะ
ค่ะ
เงินไหลกลับ
เงินไหลกลับ
เงินไหลกลับกลับมาที่สินทรัพย์เสี่ยงเพราะคาดว่าอเมริกาไม่ขึ้นดอกเบี้ยในสามเดือน
อ๋อค่ะ ค่ะ
ในความหมายผมสั้นๆแค่นี้ นะครับไม่มีอย่างอื่นนะครับ
อืม
แล้วก็ตลาดหุ้นจะขึ้นทั้งโลกที่บอกไว้มันเป็น reversal นะครับ
ค่ะ
แสดงว่าเขารู้แล้วแหละว่าไม่ขึ้นดอกเบี้ย
ค่ะ วันนี้นิกกี้ก็บวกมาพันเกือบพันจุดนะคะตั้งแต่เช้า
อ่านี่คือจะตลาดใหญ่จะบวกลบรุนแรง
เซี่ยงไฮ้อะไรอย่างเงี้ยฮะตอนนี้
อืม นี่คือก็ลงมา correction ก็ทำขึ้นยังทำไม่จบนะฮะ
เมื่อวันเมื่อเช้าปิดเก้าร้อยบวกเก้าร้อยนะคะ
อ่านี่บวกพันสาม
อ๋อบวกพันสามใช่ปิดตลาดไปแล้วนะคะพันสามร้อยจุดนะคะ
ปิดตลาดไปแล้วพันสามนะซึ่ง
สุดยอด
ก็เป็น
อืม
ตลาดใหญ่ๆจะเล่นท่าแบบนี้ทั้งหมดเลยนะฮะฮั่งเส็งจีนจะเล่นแบบ
ค่ะทุกตลาด
สี่ห้าเปอร์เซ็นต์หมดเลย
ยกเว้นตลาดหุ้นไทยนะ
เล่นกันแรงๆตลาดเราเลือกการขึ้นแบบนุ่มนวล
ค่ะ
นะครับเราเราเราเวลาปรับฐานเราก็เลือกแบบค่อยๆลงในทำนองเนี้ยเราเราไม่เลือก
ค่ะ
เล่นแบบรุนแรง
อืม
ทำเราไม่ใช่เราไม่เราไม่เลือกหรอกเพราะว่าต่างชาติมันอยู่มีอิทธิพลกับเราน้อย
ค่ะ ค่ะ
นะครับพวก hedge fund เวลาเขาไปเล่นที่อื่นเขาเล่นแบบนี้นะฮะเขาเล่นแรงนะครับ
ค่ะ อืม
อย่างญี่ปุ่นวันเนี้ยบวกบวกพันสามใช่ไหม
ค่ะ
พรุ่งนี้ลบหกร้อยฮะ
อืม
ผมมาคุ้นนะเพราะผมเทรดอยู่
อืม ขึ้นแรงลงแรงนะคะ
ทำนายได้เลยพวกนี้มันลบหกร้อย
อ๋ออา
มันไม่ขึ้นหรอกพวกนี้มันลบ
อ๋อ
ก็เป็นธรรมชาติของมันอะ
ค่ะ
เล่นเก่งกำไรแรง
อืม
นะครับ
ทางด้านฟิวเจอร์คงสนั่นเลยนะคะ
อ่าฟิวเจอร์แบบสนั่นอะ
เออ <laughs> เออ
ได้เสียกัน
ได้เสียกันแรงตลาดลงแรงขึ้นแรงอย่างนี้นะคะ
ได้เสียรุนแรงมากนะฮะ อย่างนี้ force sell เลยนะเนี่ย เจ็ดเปอร์เซ็นต์
เออ
เจ็ดเปอร์เซ็นต์
เด้งขึ้นมาแรงสุด
อ่าบวก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับฟิวเจอร์ก็เท่ากับ
ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของหลักประกันก็ force sell พอดี
อ่า ตลาดนิเคอินะคะคุณผู้ชม
ใช่ใครใคร short ไว้เมื่อวานวันนี้ถูก force sell
อืม สุดยอดนะคะ แต่ตลาดหุ้นไทยยังพอรับไหวนะคะ การขึ้นลงในระดับนี้นะคะ
เราเรารับไหวเพราะว่าแรงขายเนี่ยมันไม่มีอยู่ที่พวกเราอะที่ผมบอกอยู่ที่พวกเรานะฮะอยู่ที่พวกเราที่คนไทยทั้งหมดน่ะ
ค่ะ
เราจะเอายังไงนะฮะ
อืม
คือถ้าเราจะเล่นหุ้นไปโดยที่ให้หุ้นไปพันเจ็ดพันแปดโดยที่พื้นฐานไม่ตามอันนี้อย่าเล่นไปดีกว่า
ค่ะ เออ
นะครับแต่การที่มีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่มานะฮะ
ๆ ค่ะ
แล้วมาทำลักษณะที่ทำให้โอกาสที่ พี อี เนี่ยนะครับมันจะลดลงได้
ค่ะ
อันเนี้ยมันน่าทำ
อืม
มันน่าให้มันขึ้นแต่ก่อนที่ดรสมคิดมาเนี่ยหุ้นไม่น่าให้ขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ขึ้นไปก็ปั่นขึ้นไปมันพังนะฮะแต่จะขึ้นไปแบบมีสินเชื่อแสนล้านถ้าแสนนี้แสนล้านนี้ประสบความสำเร็จ
อ๋อ ไม่ ไม่มีใครตาม Story อืม ค่ะ
อีกแสนล้านต่อไป ก็ทำเหมือนกันได้ถูกไหมครับ ก็จะทำให้กลุ่มธนาคารพาณิชย์เนี่ยมันมันมีกำไรโตขึ้นจากที่สองปีที่ผ่านมากำไรลดลง
ค่ะ
นะกำไรเนี่ยมันลดลงคือการโตของกำไรมันลดลงก็จะกลายมาว่าเป็นปีแรกนะฮะ
ค่ะ
เป็นปีแรกที่กำไรของธนาคารพาณิชย์จะเริ่มเติบโตขึ้นจากปีก่อน
ค่ะ
อันเนี้ยตลาดหุ้นไทยถึงจะขึ้นได้นะครับ
อืม ได้ค่ะ
นะครับ
อ่ะ เดี๋ยวลุ้นพรุ่งนี้ปตท เอ็กซ์ ดี นะคะ
ครับ
ว่าจะลงมา หก บาทหรือเปล่า ปตท
ก็คงจะลงหกบาทแต่เราก็คิดว่าควรแจกปันผลฟรีนะเพราะเรามีเวลาถึงตุลาแล้วกันที่หุ้นจะขึ้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็น่าจะแจกฟรีนะฮะแจกฟรีเพื่อให้เกิดการลงทุนเกิดขึ้นในประเทศนะครับ
ค่ะ ค่ะ ตัวที่ประคองปตทพรุ่งนี้คือปูนใหญ่
นะครับ
แล้วก็ตัว
หุ้นใหญ่พี ที จี ซี นะฮะ
จีซี ที่จะประคองดันขึ้นมาแทน
จีซีมีห้าแปดหกสิบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
จี ซี ก็เพิ่ง เอ็กซ์ ดี ไป
อืม
แล้วปรับฐานเจ็ดวันนี้ก็เหมาะมือที่จะขึ้นมาเล่นได้แล้วนะฮะ
อ่า ค่ะ <laughs> ค่ะ
นะครับ
อ่ะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ
ครับครับสวัสดีครับ